เดี๋ยววันนี้จะไปหาก๋วยเตี๋ยวกินกันแถวประชานิเวศนะครับ ก็ search จากในแผนที่ ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้พาคุณไปเที่ยว สวนสัตว์
คุณครับ
ในกรุงเทพ เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวกันก่อนครับ ร้านที่จะไปเมื่อกี้ก็ปิดนะครับ ก็เลยเปลี่ยนแผนที่มาใหม่มาเม้งประชานิเวศครับ ไปลองกินกันดีกว่า สั่งเพิ่ม อะไรของลูก เส้นใหญ่ นี่ต้มยำ เย็นตาโฟแห้ง บะหมี่โฟแห้ง
เดี๋ยวลูกมันร้อนอยู่ค่ะมาเป่า มาเป่าให้แป๊บนึง โอเคโอเค
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นหิวเหรอลูก
หิวสิ เอาเลยคะ
อ้ำเหรอ
อะไรเอา ทำไมคะไม่กินเหรอ อิ่มอยู่เหรอ
ครับ อันนี้ข้าวหน้าไก่
อ้ำอ้ำก่อน เลยคุณเก่ง ลองกินต่อ
พ่อแม่กินหมดเกลี้ยงนะครับ
ลูกไม่กิน
เจ้าอ้วนไม่กิน เจ้าอ้วนเล่นตัว เดี๋ยวหิวแล้วจะทำไง
หิวก็ร้องอีก
อิ่มแล้วนะครับกับเม้งโภชนาสาขาประชานิเวศ1ก็ ราคาตกก็55พิเศษ65บาทนะครับก๋วยเตี๋ยวอร่อยใช้ได้เลย ก็เย็นตาโฟเมื่อกี้สั่งบะหมี่โฟยำรสชาติจัดจ้านดีเสียดายว่ากินไม่ไหวอยากกินเส้นเล็กแห้งยำอีกนะครับ ก็ถ้าใครผ่านมาแถวนี้ก็แวะกินได้ครับไม่ผิดหวังสมราคาอร่อย แล้วก็ ไม่เสียดายตังค์ สั่งได้เลย แต่วันนี้เจ้าขุนไม่กิน เจ้าขุนไปเลยเจ้าขุนยังกินยังไม่หิวมั้งธรรมดาจะกินก๋วยเตี๋ยวแทบทุกชนิดเลยนะครับ เดี๋ยวไปเที่ยวต่อละไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ